มาฟังผมกล่าวเล่า เป็นตำนานตั้งแต่อดีตตการของบ้านทับรอชื่อเมืองอุทุมพรแต่ก่อนนั้นเนอก่อนเป็นวัดรับรอ เล่าต่อกันมาเมื่อพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสามผู้เฒ่าเล่าขานมานานหนักหนาวัดถ้ำทะเลเสียถูกสร้างขึ้นมามีพระพุทธงามตาเรียกว่าพ่อปู่หลักเมือง ต่อมาไม่นานมีท่านพญาชัยบุรินทร์เจ้าเมืองชุมพรนั้นเห็นจึงพัฒนาต่อเนื่องบูรณะขึ้นใหม่สวยสวัยประเทืองขึ้นชื่อลือเรื่อง ตั้งแต่นั้นมาสร้างโบสถ์สร้างกุฏิถวายที่ ให้วัดสร้างบันไดตามที่สั่ง ขึ้นทำงามตาได้นิมนต์หลวงปู่ไส มาอยู่วัดวาแล้วเปลี่ยนชื่อว่า วัดเทพเจริญตอนพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าผมจะขอกล่าวเล่าไปตามเรื่องหลวงปู่เจ้าใส สร้างวัดรุ่งเรืองผู้คนลือเรื่อง ลูกศิษย์มากมายถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าวันที่สิบเจ็ด ธันวาคิดแล้วน่าใจหายท่านมาละสังขารของท่านนั้นไป ชาวบ้านรำให้ กันทั้งตำบลเมื่อทานอายุท่านได้แปดสิบสี่ไม่มีคำว่าจะกลับมาอีกคน มีแต่โศกเศร้าโศกา ดูลรักและเถิดทูลด้วยใจศรัทธา แล้วเอาร่างท่าน ใส่ในโลงแก้วช่างงามเพลิดแล้วเก็บไว้สมค่า ร่างไม่เน่าเปื่อยตั้งแต่นั้นมา ผู้คนศรัทธาบูชา ทุกคนเริ่มสิบสี่คำของเดือนห้า ทุกปีทางวัดแห่งนี้จัดงานมหา กุศลประจำปีที่ยิ่งใหญ่ อยู่ใน ตำบลให้ทุกทุกคน กราบไหว้บูชาจัดให้มีมหรสพ ขึ้นมา ถวายหนังตะลุงหนังชาย และมโนรา พ่อค้าแม่ขายก็แห่กันมามีเครื่องขยายไฟฟ้า ยิ่งพาสุขใจ แล้วต่อจากนางพญาไทยบุรินทร์ท่านก็ได้เห็นงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่แรมสิบสี่ค่ำเดือนห้า เชิญนะหญิงชายแรมสิบสี่ค่ำเดือนห้าเชิญนะหญิงชายมาร่วมบุญกันได้ที่วัดเทพเจริญ
ต้องตาวรการโสภาเมืองแน่นบาดาล ขอบูชานาคีนาคเทวีนาครา บาดาลสร้างแก้วคงคาที่โพพระสุธาวัฒาเสียงกลางสักการะพระธาตุนาเจ้าผู้ชาติกล่าวให้ข้าจงเจริญ เริญจิตที่ยิ่งผ่องใสให้ข้าสมดังใจเธอไทยบูชา เจริญสุข ให้มีปัญญาข้าขอน้อมบูชาพระธาตุ
จอเยอะๆเลยจอทุกคน <laughs>
<laughs>
ครับอ่อนช้อยสวยงามครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับเหล่าเทพบุตรเทพธิดานางฟ้านางรำจากตำบลท่าข้ามตำบลนากระตามตำบล หินแก้วนะครับแล้วก็ตำบลรับร่อนะครับรวมพลังกันกว่าหนึ่งร้อยชีวิตครับเรียนเชิญท่านนายกนพรดุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้มอบกำลังใจให้กับชุดการแสดงรำถวายพ่อปู่หลักเมืองและ ประวัติวัดถ้ำรับร่อนะครับจากกลุ่มนางฟ้านางรำแล้วก็เทพบุตรจากตำบลหินแก้วตำบลนากระตามตำบลรับร่อแล้วก็ตำบลท่าข้ามด้วยนะครับรับกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวมารวมตัวกันบันทึกภาพสักภาพหนึ่งเดี๋ยวขยับขยายเข้ามาเลยนะครับขยับขยายเข้ามานะครับเบื้องต้นรับมอบกำลังใจจากท่านนายกนพพรดุสิตครับขอเสียงเราชาว พี่น้องประชาชนที่มาร่วมชม มาร่วมเปิดงานวัดถ้ำรับร่อนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งให้กับชุดการแสดงครับ แล้วก็ขยับขยายเข้ามาครับขยับขยายเข้ามานางฟ้านางรำครับได้บันทึกภาพร่วมกับท่านนายกนพพรดุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครับอ้าวรวมตัวเข้ามานะครับด้วยจำนวนเยอะนะครับตามสมควรได้เลยครับ นะครับนี่ชื่นใจครับชื่นใจครับเอาเรียนเชิญท่านนายก ปิยวัฒน์ศรีมาลาครับร่วมบันทึกภาพด้วยนะครับให้การสนับสนุนชุดการแสดงรำถวายพ่อปู่หลักเมืองนะครับและประวัติวัดถ้ำรับร่อนะครับฟังแล้วได้รับรู้เรื่องราวความเป็นมากว่าหนึ่งร้อยปีส่วนที่ด้านหน้าทางขึ้นถ้ำตอนนี้ขออนุญาตพื้นที่นะครับเพื่อได้จัดเตรียมขบวนอัญเชิญผ้าครองขึ้นไปเปลี่ยนผ้าครองพ่อปู่หลักเมืองนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักครู่ครับท่านนายกนพพรดุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่มาร่วมพิธีเปิดงานนะครับได้ร่วมอัญเชิญผ้าครองขึ้นถ้ำรับร่อเปลี่ยนผ้าครองพ่อปู่หลักเมืองด้วยนะครับ บันทึกภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่ากันไปตามสมควรนะครับด้วยนักแสดงเยอะครับขอบพระคุณท่านนายกนพพรดุสิตครับแล้วก็ในตอนนี้ที่ทางขึ้นถ้ำขอพื้นที่นะครับทางขึ้นถ้ำขอพื้นที่ให้เทพีให้เทพบุตรนางฟ้านะครับได้